สวัสดีค่ะ เมื่อวันพุธที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาที เสด็จออกณวังสระประทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจอร์จเยียว อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสิงคโปร์และคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทย เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาที เสด็จพระราชดำเนินไปยังสวนหลวงรเก้า เขตประเวศ ทรงเปิดงาน พันไม้งามอร่าม สวนหลวงรเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดโดยมูลนิธิ สวนหลวงรเก้า ร่วมกับกรุงเทพมหานคร และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกา ถึง สิบเก้านาฬิกา ณ หอรัชมงคลสวนหลวงรัชกาลที่ เก้า เขตประเวศ กรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินมายังสวนหลวงรเก้า เนื่องในมหามงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษา ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ และพระราชทานให้สวนหลวงรเก้า เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ เสมือนเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร และเป็นแหล่งศึกษาทางพฤกษศาสตร์ สำหรับพสกนิกร นักเรียน นักศึกษา และผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชม จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมสามัญ คณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงรเก้า ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อาคารชายชลสวนหลวงรเก้า ต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรสวนจีนนิทรรศการ มหัศจรรย์ไม้เมืองหนาว ทิวลิปบาน ที่สวนหลวงรเก้า การแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยสี่ภาค บูธถ่ายภาพ ฉายานิติกร ต้นไม้ที่ชนะเลิศการประกวด และร้านค้าต้นไม้ นิทรรศการไผ่ แล้วเสร็จจึงเสด็จพระราชดำเนินกลับ